สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแววแล้วนะคะ วันนี้ครูแววจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆฝึกกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า วันนี้ครูแววมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆฝึกกันนะคะ กิจกรรมที่คุณครูแววจะให้เด็กๆฝึกในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมก็คือ ดำน้ำเป่าลมนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าเวลาเด็กๆเก็บลมเด็กๆต้องเก็บลมทางไหนนะคะ ก็จะให้เด็กๆเก็บลมทางปากนะคะ แล้วก็กั้นหายใจทางจมูก แล้วก็เป่าลมออกทางปาก เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเวลาวิธีที่เด็กๆจะเก็บลมก็คือ จะให้เด็กๆอ้าปากเก็บลมแบบนี้นะคะ ระยะสั้นๆก็คือฮุบ แบบนี้นะคะ อีกครั้งนึงนะคะ เด็กๆก็คือแบบนี้ค่ะฮุบ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีพรีเซนเตอร์ให้เด็กๆทำให้เด็กๆดูนะคะขั้นตอนแรกก็คือเก็บลม เก็บลมเลยค่ะฮุบแบบนี้นะคะ แล้วครูจะให้เด็กๆกั้นหายใจไว้5วินะคะ1 2 3 4 5แล้วให้เด็กๆไล่ลมออกปกติแบบนี้นะคะครั้งที่2นะคะ ฮุบ แบบนี้นะคะ แล้วกั้นหายใจไว้ก่อน1 2 3 4 5แล้วไล่ลมออกแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราเก็บลมเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแก้มป่องใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนมีลมอยู่ด้านใน ทีนี้ครูก็จะให้เด็กๆไล่ลมออก ลักษณะการไล่ลมออกเนี่ย ก็คือจะให้เด็กๆไล่ลมแล้วทำปากจู่ๆลักษณะรูเท่าหลอดที่เราดูดน้ำนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เก็บลมปุ๊บ1 2 3 4 5แล้วเป่าลมออกแบบนี้นะคะ ปากจู่ๆอีกรอบนึงนะคะเก็บลมปุ๊บ เป่าลมออก ทีนี้พอเราเก็บลมแล้วก็เป่าลมออกได้แล้วครูแววก็จะให้เด็กๆมาเป่าในน้ำอุปกรณ์ที่ครูแววใช้ก็คือเป็นกระมังนะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นขันก็ได้ หรือจะอ่างน้ำในห้องน้ำก็ได้นะคะทีนี้ครูแววจะให้เด็กๆใช้มือสองข้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้นิ้วชิดติดกัน ให้เด็กๆประกบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆตักน้ำขึ้นมา ให้เด็กๆเก็บลม แล้วก็ให้เด็กๆเป่าเดี๋ยวครูแววจะให้เด็กๆฝึกกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะเก็บลมปุ๊บเป่าลมออกให้เป็นฟองแบบนี้นะคะยาวๆเวลาเป่าลมให้เด็กๆเป่ายาวๆโอเคครับอีกครั้งนึงนะคะเก็บลมปุ๊บเป่าลมออกยาวๆนะคะ แบบนี้ ทีนี้ครูจะให้เด็กๆฝึกเป็นเซตนะคะ ทั้งหมด2เซต เซตละ5ครั้งนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราจะทำติดต่อกันเลยนะคะทำตามที่ครูบอกนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆเก็บลมปุ๊บ เป่าลมออก หนึ่งครั้งแล้วนะคะครั้งที่2เก็บลมเป่า ครั้งที่3เก็บลมปุ๊บ เป่า ครั้งที่4นะคะ เป่า แล้วก็ครั้งที่5นะคะ โอเคนี่เราจบ1เซตแล้วนะคะต่อไปจะเป็นเซตที่2นะคะเด็กๆอ่ะพร้อม อ่ะเก็บลมปุ๊บเป่ายาวๆนะคะเก็บลม เป่ายาวๆนะคะเด็กๆครั้งที่3ปุ๊บ แบบนี้นะคะ ครั้งที่4นะคะครั้งสุดท้าย ปุ๊บเป่าโอเคค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมที่ครูได้ให้ทำเด็กๆสามารถฝึกได้ไหมคะถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังรู้สึกว่าน้ำยังเข้าจมูกอยู่นะคะแสดงว่าเด็กๆไม่ได้กั้นหายใจหรือเด็กๆหายใจเข้าในขณะที่เด็กๆเป่าลมนะคะแต่ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนที่รู้สึกว่าน้ำยังเข้าปากแสดงว่าการที่เราเป่าลมออกมาเนี่ยปากรูใหญ่เกินไปนะคะก็ ถ้าเด็กคนไหนทำไม่ได้ก็เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูให้ฝึกนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆอัดคลิปส่งกลับมาให้ที่ครูประจำชั้นให้เด็กๆระบุชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่แล้วก็ชั้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอดูคลิปของเด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย